ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเห็นตั้งโต๊ะแบบนี้ก็คือจะมากินนั่นเองนะคะ บอกได้เลยว่าวันนี้ฟ้าจะมารีวิวของกินในเซเว่นนะคะ ที่น่ากินมากๆเลยนะคะ บอกได้เลยว่าเมนูนี้นะคะ หลายๆคนน่าจะชอบเนาะส่วนตัวฟ้าเองก็แบบเฮ้ยไม่ได้กินมานานมากแล้วนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเซเว่นมีก็เพิ่งไปเจอในเซเว่นมานั่นเองนะอยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าคืออะไร นี่เลยค่ะทุกคนอันนี้นะคะเป็นซุปกิมจิเต้าหู้อ่อนนะคะเขาบอกว่าอันนี้ทำรสชาติออกมาได้เหมือนโคเรียสุดๆในโลกนี้เลยค่ะทุกคนฟ้าก็อยากจะลองชิมดูเนาะว่ารสชาติเขาเป็นอะไรยังไงนะคะแต่วันนี้ก็จะแบบมาแบบเร่งรัดหน่อยจะมารีวิวรสชาตินั่นเองนะคะแล้วมาดูรูปลักษณ์ข้างในกันดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างเนาะเปิดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะคือกลิ่นกิมจิทะลุจมูกเลยอันดับหนึ่งเนาะ นี่เลยค่ะ เขามีเต้าหู้อ่อนมาให้ด้วยนะแล้วก็มีเห็ดเข็มทองแล้วก็มีแครอทแล้วก็ผักกาดขาวใช่ไหมเป็นผักกิมจิแหละทุกคนซึ่งเห็ดเข็มทองเป็นอุปสรรคของคนจัดฟันมาก ใครเป็นแบบว่าบ้างชอบกินเห็ดเข็มทองนะแต่แบบขี้เกียจแคะมากเลยค่ะทุกคนกลิ่นนี่คือใช้ได้เลยนะมาฟ้าจะมาลองชิมรสชาติกันดีกว่าว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ เริ่มที่น้ำซุปก่อนเลย ทุกคน คือรสชาติเผ็ดจัดจ้านมากแล้วก็มีความเปรี้ยวของกิมจิเนาะกลมกล่อมจริง อร่อย เค็มๆเผ็ดๆเปรี้ยวๆอร่อย Very good very good อันนี้ก็แบบ กิมจิกิมจิ ชอบกิมจิแบบนี้มากเลยแบบเปรี้ยวๆอ่ะ มันคือเต้าหู้อ่อนทุกคน แต่น้ำซุปคืออร่อยจริงอยากให้ลองชิมดู เต้าหู้คือแบบ ไม่ต้องเคี้ยวเอาลิ้นดุนก็คือแตกแล้วนะจ๊ะ น้ำซุปชอบอ่ะ เอาจริงปะฟ้า ชอบกินกิมจิรสชาติแบบนี้มากเพราะว่าเคยกินกิมจิแล้วแบบรสชาติมันเจือจางมากอ่ะอันนี้คือเข้มข้นมาก อร่อยว่ะ นี่เลยทุกคน น่าทานมาก ควันก็อีหมงฉงเฉงเนี่ย ร้อนนะกลัวลวกปาก ดีมาก อร่อยจริง มันเผ็ดอะแล้วมันก็แบบแซ่บมากอะทุกคน ดีอะรสชาติจัดจ้านถึงใจเลยอะ ถูกใจเต้าหู้อ่อนมาก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ฟ้าก็ชิมรสชาติอะไรหมดเรียบร้อยแล้วนะ จริงๆก็ยังไม่หมดหรอกทุกคนก็มีเหลือบ้างนิดหน่อยนะคะ คือรสชาติเขาอะขอพูดเลยว่าเป็นซุปกิมจิที่เข้มข้นมากเลยค่ะ รสชาตินี่คือเผ็ดกลมกล่อมเค็มเค็มเปรี้ยวๆแบบอร่อยมากทุกคนฟ้าไม่เคยกินกิมจิที่รสชาติเข้มข้นขนาดนี้เลยนะคะ จริงๆฟ้ากินกิมจิแล้วรสชาติแบบ ก็คือแบบ ไม่ได้เลยแบบเจือจางอะไรเงี้ยแบบไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แต่นี่คือแบบ จริงๆไม่ได้โกหกอยากให้ทุกคนได้ลองนะคะหาซื้อที่ 7-Eleven เนาะราคาแค่39 บาทเท่านั้นเองค่ะกินข้าวสวยนี่คือแบบรู้เรื่องเลยค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด Subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้พลาดนะคะวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ.